こんにちは สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับคันจิตัวยาคิมัสนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ จากในภาพนะคะ โอ้โห มีหลายเมนูมากๆเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างนะคะ ยากิโซบะ มันเผา เนื้อย่างนะคะ แล้วก็มีปลาซาบะย่างด้วยนะคะ น่าทานมากๆเลยแต่ละอย่าง แล้วภาพเหล่านี้จะเกี่ยวกับคันจิตัวนี้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับคันจิตัวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบคันจิอยู่ด้วยนะคะ ลองดูกรอบเล็กๆด้านขวาบนนะคะอ่าอันนี้ถอดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นตัวไฟนะคะ ดังนั้นความหมายเนี่ยก็จะเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับความร้อนนะคะ ส่วนเสียงอ่านนะคะของคันจิตัวนี้เนี่ยจะอ่านได้ทั้งแบบจีนและแบบญี่ปุ่นเลย เสียงอ่านแบบจีนนะคะจะอ่านว่าโช ส่วนเสียงอ่านแบบญี่ปุ่นนะคะ จะอ่านได้ทั้งยาคุกับยาเครุนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการที่ใช้ไฟเนาะ เกี่ยวกับความร้อนนะคะ ความหมายของคันจิตัวนี้ก็เลยกลายเป็นปิ้ง ย่าง อบ เผา ก็เป็นความหมายที่ใช้ความร้อนทั้งหมดเลยนะคะ ตามส่วนประกอบของคันจิตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่ใช้คันจิตัวยาคิมัสกันดีกว่าว่ามีคำไหนบ้างนะคะ คำแรกค่ะ ยาคิอิโมะ ยาคิอิโมะ มันเผานะคะ ทุกคนดูตัวคันจิตัวอิโมะนะคะ ตัวอิโมะเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบอยู่ด้านบนอยู่เหมือนกันนะ ก็จะมีความหมายที่เกี่ยวกับหญ้าพืชหรือดอกไม้นะคะ ก็จะเชื่อมโยงความหมายได้อยู่นะคะ อิโมะเนี่ยมันก็เป็นพืชเหมือนกัน เป็นพืชหัวมันเนาะ ก็เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กนะคะ ดังนั้นตัวเนี้ยก็จะพอเชื่อมโยงความหมายคร่าวๆได้นะว่ามันจะเกี่ยวกับมันเผาเนาะ ส่วนทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์คำว่ายาคิซาบะ ยาคิซาบะ ปลาซาบะย่างนะคะ สำหรับตัวซาบะตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนประกอบอยู่เหมือนกัน ส่วนประกอบอยู่ด้านซ้ายเลยค่ะ เป็นตัวเกี่ยวกับปลานะคะ ก็คือซาคานะ และนี่ก็เป็นสองคำนะคะ ที่ใช้ร่วมกับคันจิยาคิมัสนะคะ ปิ้งย่างอบเผา อ่า ทุกคนจำได้แล้วเนาะ ทวนศัพท์อีกทีค่ะ ยาคิอิโมะ ยาคิอิโมะ มันเผา ยาคิซาบะ ยาคิซาบะ ปลาซาบะย่าง โอ้ รู้สึกหิวเลยนะคะ อ่า วันก่อนนะคะ ก็ไปเซเว่นมา ก็ได้มาสองอย่างเลยค่ะ มันเผากับปลาซาบะย่างนะคะ ลองดูในคลิปเลยค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆนะคะ ก็เลยจัดมาอย่างละหนึ่งนะคะ โอ้โห ทานหมดเรียบร้อยค่ะ เสริมอีกนิดนะคะ ถ้าเป็นมันหวานญี่ปุ่น เราก็จะเพิ่มคำว่าอาไมเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นอาไมยากิอิโมะ อาไมยากิอิโมะ มันหวานญี่ปุ่นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นปลาซาบะนอร์เวย์ย่างนะคะ ซื้อจากเซเว่นบ้านเรานี่เองนะคะ อร่อยมากบอกเลยนะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีซอสเทริยากิแถมมาให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครต้องการแบบรสชาติเข้มข้นเนาะเราก็จะเติมซอสเทริยากิใส่เข้าไปด้วยนะคะ แต่หญิงไม่ได้ใส่นะ ชอบกินแต่เนื้อปลา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคำว่ายากิโซบะ ยากิโซบะนะคะ น่าจะเคยได้ยินเนาะ ยากิโซบะนะคะ เป็นแบบโซบะผัดนะคะ ก็จะมีไส้หมูไส้ผักนะคะ อร่อยมากๆ ถัดมาค่ะ ยากิโทริ ยากิโทริ ไก่ย่างค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า ยากินิคุ ยากินิคุ เนื้อย่างค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า ตัวอย่างคำศัพท์นะคะ ที่ใช้คันจิตัวยากิมัสค่ะ เรามาทวนศัพท์กันอีกครั้งนะคะ คำแรกค่ะ อิจิ ยากิโซบะ นิ ยากิโทริ ซัง ยากิอิโมะ ยง ยากิซาบะ โก ยากินิคุ เอาละค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนคันจิตัวยากิมัสกันดีกว่า เดี๋ยวทุกคนนะคะไปเตรียมกระดาษนะคะ แล้วก็ดินสอมาเลยค่ะ อ่า เวลาเราเขียนคันจินะคะ แล้วก็พื้นฐานเลยค่ะ เขียนจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็บนลงล่างเนาะ อ่า ตามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมีลำดับเส้นให้ด้วยนะคะ ให้ อิจิ นิ ซัง ยง โก โรคุ นานะ ฮาจิ คิว จู จุยจิ จูนิ เสร็จแล้วค่ะ เย้ ลองฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ